ตอนนี้ดูดน้ำออกแล้วเห็นไหมฮะนี่ฮะเขาเอาไดโว่มาดูดแล้ว
Check one two
นี่ฮะดูดออกเลยนะฮะเอาไดโว่มาดูดออกเลยตอนนี้นี่ฮะมีคนกรวดน้ำออกเพราะว่าฝนตกหนักเห็นไหมฮะนี่ กำลังรีดน้ำออกนะครับไม่ให้น้ำท่วมขังนะ ฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงครับเรื่องน้ำเนี่ยนะฮะไม่ท่วมแน่นอนฮะ <laughs> เพราะว่านี่ฮะ สถานที่เขาดูแลเห็นไหมเขากวาดน้ำออกฮะ รับรองพ่อพ่อแม่แม่มาไม่แฉะแน่นอนนะครับเออเห็นไหมฮะเออเขาเอาไดโว่มาสูบออก เลยเห็นไหม
Check check one two ทดสอบ
เอาไดโว่มาสูบออกจริง
หนึ่งสองสามสี่ห้า Check one two one one one
นี่ฮะเอาได โว่สูบออกเลยเห็นไหม
Check one one
สูบออกเลยนะฮะแห้งแน่นอน
one two
แล้วก็เนี่ยคนไล่น้ำออกมาเห็นไหม โอ้โห เอาไดเวอร์สูบออกนะฮะ เอาบรรยากาศวันนี้นะครับทุกคนครับ อ่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนฮะ
One two
เออ
one one
ครับผม
Check ทดสอบ
ใช่ใช่ อ่ะนี่ฮะพ่อพ่อแม่แม่ก็เริ่มทยอยมากัน เอฟ ซี นะฮะชาวนนทบุรีวัดไผ่เหลืองนะครับวันนี้ก็เริ่มจับจองพื้นที่กันนะครับ โอ้โหเนี่ยเริ่มจับจองพื้นที่กันแล้วนะฮะ
Check one two
ฮะ นี่ฮะบรรยากาศตอนนี้
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า Check one two ทดสอบ
ไปหาแม่หน่อยฮะไปไปไปหาแม่หน่อย นี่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 เฮ้ย
Check one two
เออ เออเอานี่ส่งตัวแทนไปแล้ว นี่ส่งตัวแทนไปแล้ว เอาบรรยากาศตอนนี้เราอบอุ่นมาก <laughs> เราอบอุ่นมากนะฮะเพราะว่า เราอยู่ในเต็นท์นะฮะ นี่ฮะ โอ้โหด้านนี้น้ำก็ท่วมนะฮะ อันนี้น้ำ โอ้โห
Check one two
นี่ฮะตรงนี้ก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ฮะลึกพอสมควรเลยนะฮะ โอ้โห เนี่ยครับก็ เอาเอา
Check one two ทดสอบ
มาดูกันบรรยากาศวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะฮะ อ่าแต่ว่าฝนก็ตกไปหนึ่งรอบแล้วตอนนี้ฝนซา แล้วใครยัง
Check one two
อ่ายึกยึกยักยักก็ มานะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะขับรถค่อยๆมาเพราะว่าน้องแสดง สามทุ่มครึ่งนะฮะเออ โต๊ะหกสิบฮะ
Check one two
เออถ้าไม่นั่งก็ยืนได้ครับยืนฟรี <laughs> แอดก็ยืนนะฮะ เออ นี่ บรรยากาศตอนนี้ครับทุกคน ครับ
Check one two ทดสอบ
นี่คือบรรยากาศหน้างานนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
วัดไผ่เหลืองบางบัวทองนะฮะ เออ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะนี่ฮะบรรยากาศ
Check one two ทดสอบ
เราก็ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะฮะนี่เห็นไหมเขาสูบน้ำออก
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยเขาสูบ น้ำออกนะครับ เขาสูบน้ำออกนะฮะ นี่
Check one two
ก็รอติดตามกันว่าเป็นอย่างไร บ้างนะครับ
Check one two ทดสอบ
เอาเก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ทุกคนชม นะครับขณะนี้เวลาก็ สิบแปดนาฬิกา
One one two
สิบเก้านาทีนะฮะ ก็ นะฝนก็ยัง ปล่อยๆอยู่แต่ซาแล้วล่ะนะครับ น้ำท่วมเราก็สูบน้ำออกนี่
One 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 two
เจ้าของสถานที่นะครับก็ดูแลเต็มที่อยู่นะฮะ นี่ครับบรรยากาศ เอาทุกมุมเลยนะ
One one two one one two
นี่ฮะพ่อพ่อแม่แม่ก็พกร่มมาด้วยนะฮะ พกร่มมาด้วยนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ นะฮะวันนี้ไม่ แผ่วแน่นอน
Check one two ทดสอบทดสอบ
ไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ไม่แผ่วแน่นอน
Check
เพราะว่าทุก คนก็ไม่กลัวฝนนะครับ
Check one two one one
นะรักน้องต้น
one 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 เออเออ
ข้าวไม่กลัวฝนนะครับพกร่มมา คนละอันคนละอันนะ เพื่อที่จะมาชมคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ
Check one two
สุดยอดเลยนะครับ
One two ทดสอบทดสอบทดทด ทด one ทดทด
ถือร่มถือโต๊ะมาก็เอามานั่งได้เลยตามมุมที่เราชอบ มุมไหนที่ไม่เปียก พื้นไม่เปียกเราก็นั่งนะครับ <laughs> เออนะครับ
Check one two ทดสอบ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับ
One two
ก็ภาวนาตอนที่ผมเดินทางกลับเนาะขี่มอเตอร์ไซค์อย่าให้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเปียก
Check one two ทดสอบสวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโลทดสอบ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับผ
One two ทดสอบ
ม บรรยากาศหน้างาน
Check one two ทดสอบสวัสดีครับ
เอาตอนนี้ก็เริ่มทยอยมา อ่ะไม่ต้องกลัวฝนครับ เนี่ยฮะ เอฟ ซี น้องต้นข้าวไม่ต้องกลัวฝนครับฝนจะตกแดดจะออกเรามีร่มอยู่แล้วนะฮะ เออโดมใหญ่เลยบรรจุคนได้ สองพัน คนวันนี้ เออนั่งสบายนะครับ นั่งสบาย
เอเอ
นั่งสบายใจ
เอ
<laughs> เพราะว่าหนึ่ง
Check one two
พื้นปูนนะฮะไม่แฉะนะฮะสองมีหลังคานะฮะเออ สามมาช้าไม่มีที่นั่งนะครับเอออาจจะอยู่ข้าง นอกนะ
Check one two สวัสดีครับ
เออ เอาเอาเอา นี่ฮะ เรา ก็
Check one two ทดสอบ
ดูแล ถ้าฝนตกมาก็นี่นะฮะ สูบน้ำออกนะครับ ฉะนั้นไม่ท่วมแน่นอน อ่ะ
เล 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 จิกวันวันวัน
อ่ะ
เอ
เนี่ยครับทุกคนปล่อยอยู่นะ ตกอยู่แต่ไม่แรงนะฮะไม่แรง
จิกวันจี
นี่ฮะโอเคอยู่
จิกวันจีพอครับ
พอได้อยู่
จิกวันพอ
ได้อยู่ได้อยู่
จิกพอครับ
อ่าฝนยังตกแต่ไม่แรงนะครับไม่แรงได้อยู่นะครับได้อยู่
จิกวันจี วันเอ จิก จีเอเอ จิกวัน จิกวันวัน
อ่ะชมบรรยากาศกันครับวันนี้เป็นอย่างไร
จิก จิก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 
นะครับอ่าวัดไผ่เหลียง วันนี้มาลุ้นกัน
จิกวันจีอ
นะครับคนจะเยอะคนจะมากจะน้อยนะครับก็มาดูกันวันนี้นะ
อ จิกวัน
เชื่อว่าฝนตกไม่ใช่ปัญหาแน่นอนเพราะว่าพลัง เอฟ ซี เยอะนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับทุกคน
จิกจิกจิกวันจีออ
เวลานี้
จิกวันจีออ
เอา
จิกวันจีเอ
สามทุ่มครึ่งครับวัดไผ่เหลียงเราชม
จิกวัน
การแสดงคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้มาลุ้นกันว่าจะมีเพลงใหม่ๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ไหมนะครับ
จิกวันจี
รอติดตามเป็นกำลังใจกันเวลานี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ